อ่าครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้ววันนี้อยู่กับจปนจปน Channel นะครับ หลังจากล่าสุดครับคลิปล่าสุดที่ผมลงไปเนาะก็เป็นคลิป อ่างานแต่งงานนะครับซึ่งไปขุดคุยเจอ ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟสามสี่เก้าได้ประมาณวันสองวันนะครับ อัดไว้ แต่ไม่ได้ลงนะ ก็ทำให้เราได้ หวนนึกถึงนะ เพื่อนๆที่เรานัดแนะกันนะครับ ที่จะมาเล่นด้วยกันเนาะ ก็มี จี อี หมานะ จี อี Media Media เหรอหรือ Mida เหรอ เมด้าเหรอ มหาจำเริญเนาะอาจผิดขออภัยนะครับ แล้วก็มหาเทพนินจานะคุณแน็กนัทสึ มัจจุราชไม้แล้วก็เบสบอล เนาะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนเนาะไปดูชื่อไป นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าถ้าผมเล่นน่ะเขาก็น่าจะยังไม่เลิกเล่นนะ ก็อาจจะ เล่นกันไปสักระยะนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างปุบปับเนาะ เพราะว่า ผมตัดสินใจเลิกเล่นเนาะ เพราะว่า อย่างที่เคยทำคลิปไว้เนาะ ว่าอ่ะคุณเดทอีกคนนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยพร้อมเพรียงเนาะก็มี พี โอ หนึ่ง พี โอ สอง เนาะการดาฟ โนบิแล้วก็ จี อี อะไรนะ <coughs> พอม อืม พี โอ เอ็ม เนาะอ่านว่าอะไรป้อมอ่ะ เนาะก็ผ่านเข้ามาเล่นด้วยกันเนาะและหลายๆคนก็ยังมี หลายกลุ่มเอ้ย Facebook กลุ่มนะครับ เนาะ ซึ่ง ทุกคนก็พร้อมเพรียงนะครับมาตั้งชื่อกัน เนาะที่นับได้ก็นี่ก็เป็นสิบคนนะครับ อืม ที่ว่าน่าจะเล่นด้วยกันยาวๆนะครับ ก็ เป็นภาพที่ผมรู้สึกประทับใจนะ ที่ที่นัดเพื่อนๆเข้ามาเล่นด้วยกันได้เนาะแล้วก็ บรรยากาศงานแต่งเนาะก็เนี่ยครับ ซึ่งแต่งช่วงเช้าเลยนะคนช่วงนั้นมัน ติดปีใหม่กันด้วยนะครับเท่าที่จำได้เนี่ยเพราะว่าผมชวนเล่นเนี่ย ช่วงที่ บริษัทหยุดเนาะแล้วก็เข้าเข้าช่วงปีใหม่นะครับ ซึ่ง เป็นปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ เนาะ อันเนี้ยก็คือคนก็ยังออนกันนะ ซึ่งหลายๆคนที่คุยกันก็คือออกต่างจังหวัดอะไรต่างๆนะครับในช่วงเวลาเนี้ย ก็ยังเยอะ เนาะ ก็เนี่ยครับดูคนออนนะฮะเนี่ยครับดูนะครับ ผมมูซันเนาะมหาเทพนินจาจีหมามีผมเรียกว่ามีเดียแล้วกันนะ แล้วก็เซนินมากินะมหาจำเริญ ออนเฟิร์สออนไฟ อืม เนาะก็ เมื่อกี้นี้ผมเหมือนจะ เข้าไปที่สำนักแล้ว นี่ครับ จี เพชร คุณแน็ก ผม เบสบอล มุซีดอ่ะอ่านว่าอะไรมันซีดอ่ะ เนาะโหเยอะครับจริงๆแล้วก็กิว เอ่อคู่ปรับตลอดกาลเนาะ อะไรสายเติมเขาเล่นเนาะ แต่อยู่คนละกิวกันแล้วก็ ฝั่งนู้นถ้าจำไม่ผิด จะมีใครวะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ละ อุปราชหรือเปล่าเออ อันนั้นก็ ไม่เติมเนาะขยันเล่นถือว่า พื้นฐานค่อนข้างแน่นเลย เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้มีประเด็นกันและเล่นด้วยกันนะโอ้โห ผมบอกเลยว่า สนุกอะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่า เอ่อ <coughs> หนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วสามวันก็แล้วเนาะหาจุด ลงตัวไม่ได้นะครับ แล้วก็ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเนาะเวลาค่อนข้างน้อยแล้ว เอ่อ เวลาเข้าเกมช่วงวันหยุดหรือว่าก็ยังพอได้เข้าเกมตลอดนะครับแต่ถ้าเป็นช่วง ทำงานแล้วต้องมาปวดหัวกับ การหลบหลบซ่อนๆเนาะการชิงไหวชิงพริบกันเนี่ย ก็ปวดหัวเรื่องงานก็พอแล้วเนาะถ้ามาปวดหัวในเซิร์ฟก็ไม่ไหวก็เลยพักออกมา เนาะแล้วก็บอกเพื่อนๆว่า <coughs> ผมพอแล้วเซิร์ฟนี้เนาะ แล้วก็ใครที่จะเล่นต่อก็เล่นแต่ว่าผมก็ แจ้งว่าไม่ให้เติมเลย เนาะ อืมแล้วก็คิดว่าเราย้ายออกมาดีกว่าแล้วก็ ถ้ามีโอกาส <coughs> ยังบอกไม่ได้ครับว่า จะเป็นโอกาสช่วงไหนนะแต่ คอมมิตเมนต์กันหรือให้สัญญากันไว้ว่าปีนี้ ผมจะกลับมา อีกหนึ่งเซิร์ฟ นะครับ จะกลับมาอีกหนึ่งเซิร์ฟแล้วก็ วันที่เล่นจริงๆเนี่ย อาจจะแจ้งในกลุ่มเนาะ จะไม่แจ้ง ทาง เอ่อ ทางออนไลน์เนาะเพื่อที่จะ ขอให้อย่างน้อยก็เป็นคนที่มารู้จักกันในกลุ่มเนาะ และคิดว่า คงจะไม่มีเรื่องกัน นะครับสมมติว่าคนที่เขา อาจจะอยากมาป่วนมาปั่นเนี่ย เขาอาจจะต้องลงทุนที่จะเข้ามาคุยกันใน ในกลุ่มหน่อยนะ เออผมก็คงจะสอบถามว่าคุณจะตั้งชื่ออะไรต่างๆนะครับแต่ว่ารอบนี้ เนาะ คงจะไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องชื่อ นะครับว่าจะต้อง เป็นนามสกุลเดียวกันหรือเปล่าก็คือตามสไตล์เลย ครับแต่ขอให้เล่นด้วยกันแล้วก็ช่วยกันเล่นเนาะในเซิร์ฟก็ พยายามที่จะ ทำให้มันเป็นที่ปลอดภัย นะครับผมก็ นะครับถ้ามีโอกาส นะครับได้เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ นะครับผมจะเลือกเล่นเซิร์ฟเวอร์ยังไงนะครับให้คุณดูจากปฏิทิน Young Hero นะ หรือว่าเพื่อนๆที่ มีแนวคิดที่จะเติมเจ็ดวันแรกค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำว่าให้เล่น อ่าสมมุติว่าวันแรกของกิจกรรมเอ่อ long event เนี่ยหรือว่า กิจกรรมเจ็ดวันเนี่ยที่มีแมวกวักมาครับ แล้วก็มีกิจกรรมคูณสองยกเซิร์ฟเวอร์ ให้คุณเล่น เนาะ ยังไงนะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยแนะนำไปนะครับแต่ว่า ก็เป็นความเข้าใจในใน ยังไม่ได้กลั่นออกมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็กลั่นออกมาแล้วนะครับเป็น บี เจ็ด แล้ว นะครับผมก็ให้เริ่มเล่นวันที่สามครับ เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม สามวันนะครับ แล้วเราจะได้ทั้งหมดสามกิจกรรม ภายในเจ็ดวันนะ คุณต้องเติมเงินภายในเจ็ดวันอยู่แล้ว นะครับแต่การเติมเงินแบบนี้ในเจ็ดวันแรกคุณจะคุ้มค่ามากๆนะครับ คือ วันที่สาม คุณเริ่มเล่นวันแรก นะครับ เนาะเล่นวันแรกวันที่สามนะ โอเคเราจะไม่พูดถึงว่ามันเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ และก็ไม่พูดถึงว่าวันนั้นคนเล่นเยอะหรือน้อย นะครับผมเราพูดแค่ว่าเล่นวันไหนคุ้มที่สุดเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลงอีล็อกเนี้ยวันที่สามคือวันอาทิตย์ มันเปิดวันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนก็คือเช้าวันอาทิตย์อะไร คนอาจจะเล่นไม่เยอะเพราะคนส่วนใหญ่จะเล่นวันศุกร์ วันเสาร์เยอะ เนาะ และบางคนก็เริ่มเล่นวันที่แปดเลย กับเก้าเลยซึ่งเป็นอีเวนต์ใหญ่ คือเปิดมาวันที่แปดเติมปุ๊บ แมวกวักโป๊ะ ตำลึงคุณมีเป็นหมื่น เนาะ ตำลึงแบบตำลึงจริงๆอ่ะมีเป็นหมื่นนะครับ แต่ว่าภายในเจ็ดวันแรก คุณก็จะอยู่แต่ในกิจกรรม สิบสาม อ่าแปดถึงสิบสามเนี่ยคุณจะอยู่ในกิจกรรม อ่า ของ เจ็ดวันแบบ long event ซึ่ง ผมจะบอกว่า มันคุ้มและไม่คุ้มยังไงเนาะ สิ่งที่ผมกำลังจะแนะนำคือให้คุณเล่นวันที่สามถ้าคุณอยากคุ้มนะคุณจะได้กิจกรรมถ้าคุณเติมนะ ของสามวันเนี้ยมันจะมีกิจกรรมอยู่ ห้ากับหก ห้ากับหกก็ มีกิจกรรม เนาะ คุณจะได้หนึ่งวันไหนนะ วันที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าเนาะวันที่สามถึงเก้าเนี่ยครบเจ็ดวันพอดี คือคุณจะได้สามอีเวนต์เรามาดูตรงนี้ครับ อ่ะ อีเวนท์ที่หนึ่งเนาะ <coughs> คุณก็จะได้พวกเนี้ยถ้าคุณเติม พันสองร้อยตำลึงคุณก็จะได้ตั้งแต่เนี่ย ได้มาเลยได้มาเลยได้มาเลย อ่ะเนี่ยสองพันสามพันหกหกพันแปดพันแปดเนี่ยคุณได้หมดเลย เนาะ คุณจะได้ อ่าค่ายกลางกรอบแชทกรอบรูป หินปิดฟ้า ต่างๆนานาเนาะ อ่ะอันนี้กิจกรรมที่สองแล้วเนี่ยครับเนี่ยคุณเติมเยอะอีกเนี่ยปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ถึงสามหมื่น อ่ะสามหมื่นตำลึง อ่ะคุณก็ได้อีก แล้วก็ กิจกรรมเนี่ย เนี่ยคุณก็ได้อีก เนาะ เนี่ยคุณก็ได้อีกครับ แบบเนี้ย สามครั้งถ้าคุณเติม ช่วงละ แพ็คใหญ่คุณก็ได้แล้วนะครับ เกือบทุกอย่างเลยเนี่ย เนี่ย เออ แล้ว อย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันที่แปดคุณเติมอีก คุณก็ได้แมวกวักอีก เนาะ แล้วก็จะไปได้ กิจกรรมนี่ เนาะ เห็นปะคุณเห็นดอกไม้ไหม เนี่ย ยิ่งเติม หกพันสี่ร้อย เติมเติมเติมเนี่ย คุณได้ดอกไม้นะยี่สิบสามสิบดอกเนี่ยเอาไปสุ่มพวกนี้อีก เออได้ทั้งชุดพักร้อน เนาะ skin ชุด skin อาวุธ เนาะภูตอสูร ต่างๆนะส่งไปกิจมาก ก็ได้ ยกเซิร์ฟอีก นะครับ อันนี้คือความคุ้มต่อที่หนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูความคุ้มต่อที่สอง ครับผม เมื่อกี้คือโชคต่อที่หนึ่งนะอันนี้โชคต่อที่สองครับ ซุปเปอร์แมวกวักมาอีกแล้วคุณจัดเลย อันนี้จ่ายร้อยแปดสิบแปดได้สามร้อยจ่ายสี่ร้อยได้เจ็ดร้อย จ่ายสองพันแปดสิบแปดได้สองพันห้าจ่ายสองพันแปดสิบแปดไอ้นี่โชคดีได้สองเท่า ได้สี่พันหนึ่งเจ็ดสิบหก อือฮึ นะครับเนี่ยโชคชั้นที่สองครับ แมวกวักมาวันที่หกโชคชั้นที่สามครับ สะสมตำลึงเจ็ดวันแรกเนาะเน้นนะ คนที่จะเล่นแบบนี้ คือคนที่จะเติมเยอะอยู่แล้วในช่วงเจ็ดวันแรก นะครับแล้ว ถ้าคุณมีแผนว่าคุณอยากได้แพนด้าในช่วงเจ็ดวันแรกอ่ะ คุณจะทำไงให้การเติมของคุณเนี่ย เพราะว่าสิ่งที่ผมบอกครับถ้าคุณเติมในวันที่มันมีกิจกรรม แมวกวักตั้งแต่วันแรกอ่ะ เนาะ ในกิจกรรมนั้นมันก็จะมีเติมสี่ร้อยเติมหกร้อยเติมอะไรเนาะ แต่เชื่อผมนะครับไม่คุ้มเท่าที่ผมบอกหรอก เนาะ อ่ะคุณเติมมาเนี่ย โชคครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้แล้วเยอะจัดอ่ะ เนี่ย ได้หมดได้สร้อย ได้อะไรพวกเนี้ย เนี่ยได้เพนดงแพนด้าอีกเนี่ย อืม เนี่ยจะไปกันถึงสองเก้าแปดแปด เนาะ อ่าได้ผลโบยบินนะหกหมื่นเนี่ย ได้อาวุธ เนาะแสนห้าคงไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้ม นะครับ อืม เนี่ยครับโชคชั้นที่ต่อไปเนี่ยจำชั้นไม่ได้แล้วครับ ใช้จ่ายเยอะก็ วี ไอ พี ขึ้นครับเนี่ยภาพตัวอย่างครับ เนาะอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของ อ่าพวกอาวุธเนาะที่ได้มาฟรีๆนะครับ เนี่ยฮะ หลายชั้นจัดๆนะครับเนี่ยโชคหลายชั้นเลย เนี่ย ที่คุณจะมาเจอเนี่ย เนี่ย กิจกรรมพวกนี้ทุกอย่างเลย ถ้าคุณเริ่ม ภายใน วันที่สามครับ อืม มันจะผ่านกิจกรรมปลายสามวันกิจกรรมสองวันกิจกรรมเจ็ดวันคุณได้ พอคุณถึงวันที่เก้าเสร็จปุ๊บคุณก็เติมอีกนิดนึง เนาะเก็บที่เหลือนี้ ผมบอกเลยว่า คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ การเติมเงิน ยังไงให้คุ้มเนาะก็แล้วก็คลิปนี้ก็คือ จัดทำขึ้นมาเพราะว่า คิดถึงเพื่อนๆนะ อืมไม่รู้ว่าถ้าได้เล่นด้วยกันเนี่ยเคียงบ่าเคียงไหลกันเนี่ยมันจะไปถึงขนาดไหนนะ แต่ก็แยกย้ายกันค่อนข้างเร็วนะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ ก็คิดว่าปีนี้ถ้ามีโอกาส นะครับคงอาจจะได้มาเจอกัน เนาะแต่ไม่รู้วันไหนก็ขอบคุณที่ ติดตาม เนาะเข้ามา พูดคุยแล้วก็ลงเซิร์ฟเดียวกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่ ติดตามผมใหม่ๆนะครับที่อยากจะมาจอยกับผมหรือว่าอยากที่จะมาเล่นกับผมแบบเป็นทางการก็ อดใจรอครับอดใจรอปีนี้ก็อาจจะมีสักช่วงหนึ่งที่ผมคิดว่าว่างแล้วก็คงจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลหยุดยาวด้วย นะครับ แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะ ผมไม่หนีแน่นอนนะครับ ถ้าเซิร์ฟไม่ ไม่บึ้ม แบบรอบที่แล้วนะครับ อืม คือแบบว่า ถ้าเกิดว่าคนที่ พลังไม่เยอะมากไล่หวดคนในเซิร์ฟผมก็ยังพอไหวนะ แต่ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย ซัด วี หก ตั้งแต่ เอ่อ เปิดเซิร์ฟได้ สองสาม วันนะครับ ผมเห็นกดซื้อแพ็กเกจ วี หก แล้วอ่ะ เออ ซึ่งเขาจงใจที่จะมากระหน่ำ Summer Sale ก็โบกมือลาเลยครับ ให้เขาเล่นไปคนเดียว นะครับ แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็ เอ่อ ติดตามดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ ก็ ไม่ได้อัดเยอะเหมือนตอนที่หวดกับผมนะ ก็คงอาจจะหมด passion แล้วก็ได้นะครับ เล่นไป วันต่อวันเนาะ เซิร์ฟเวอร์ก็ เอ่อ เขาก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับเซิร์ฟอื่นนะ ก็เล่นกันแบบ เอ่อ ธรรมดานะครับ แต่ คงจะ เอ่อ มี passion เนาะ ว่าได้การนำจปน แล้วก็อัดเยอะเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้อัดต่อเลยครับ เพราะพลังก็ เหมือนจะไม่ได้อัดต่อแล้วอะครับ อืม ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เขาจะย้ายมา อัดผมอีกไหม นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกที นะครับ เนาะ แต่ก็ ถ้า ลูกพี่ได้ผ่านมาก็ ก็เรียกว่าให้โอกาสนะครับ เด็กๆได้ได้เติบโตมากนะครับผม ก็ มาเล่นด้วยกันแบบดีๆก็ได้ครับผมเนาะ ก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไร ซึ่งจริงๆต้นเรื่องต้นราวเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากผมเลยนะ ผมเนี่ยเป็นปลายๆน้ำแล้วที่แบบว่าทีมงานโดนกระหน่ำแล้วก็เข้าไปช่วยเขา นะครับผม แต่ในฐานะ ผู้นำ สูงสุดนะครับของแคว้น ยง จี เอช สอง Channel นะครับ ก็ สั่งยุบกิจการครับผม แยกย้ายกันทำหากินครับ แล้วก็คิดว่าคงจะได้เจอกันใหม่เนาะ ใน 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 ในเร็วๆนี้ นะครับ ผมก็สวัสดีทุกท่านแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปไหนมีประโยชน์ก็ คอมเมนต์กันมาได้ สอบถามกันมาได้นะครับ Facebook แปะให้แล้ว นะครับ ใน ใน ในข้างบนช่องนะครับ ก็คิดว่าจะไม่โดนใครหลอก เนาะ เอาชื่อผมไปแอบอ้างได้นะครับ เพราะว่าผมแปะ อ่า ผมแปะไว้ให้แล้วนะ ช่องการติดตามผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเห็นหรือเปล่า เนาะ นี่ครับ Facebook จปน Channel กดเข้าไปเนาะ ก็เนี่ยครับ ตัวจริง เสียงจริงครับ เนาะ ประมาณนี้ครับ
ชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ
อ๋อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีนะ
ของข้ามเซิร์ฟ
ผมไม่ได้ลงช่องนะครับ
ปั้นเนาะ
แต่ลงไปในนี้ อันนี้ก็เป็นคลิป
ชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ
แนะนำ
ของข้ามเซิร์ฟนะครับ
จุดเนาะ อ่ะลองดูครับ
จุดแรกครับจุดตรงนี้ครับ
จุดเก็บ
เอาจุดนี้ก่อนก็ได้
รูปปั้นนะ อืม
ผมจะพาไป จุดแรกนะตรงนี้ เขารอเก็บแล้วหนึ่งจุด ที่รูปปั้นยอดยุทธนะครับจะเกิดเนาะ เก็บไว้ทำไมเก็บไว้ทำอสูรเนาะ เนี่ยครับพวกเขี้ยวพวกอะไรพวกเนี้ย อ่ะตรงนี้จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จุดครับ มันมีทั้งหมดห้าชิ้นนะ แต่ว่า มันจะสุ่มเกิดตามจุดที่ผมวิ่งมา จุดเก็บรูปปั้นนะครับ สำหรับมือใหม่นะ ตรงนี้ครับ จุดที่มันจะเกิดแต่ตอนนี้มันไม่เกิดเนาะ หมดครับไปดูด้านบน อยู่บริเวณนี้ครับ ไม่มีแสดงว่าไม่เกิดครับ ปั้นเนาะ ชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ ของข้ามเซิร์ฟ
อืม ผมบอกไม่หมดด้วยนะ
นะครับ
อืมครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ผมจิ้มได้ไหมวะ
จุดแรกครับ จุดตรงนี้ครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมแคปให้แล้วกันนะ ผมวงให้เลยแล้วกันนะ เนาะ สำหรับ
จุดแรกครับจุดตรงนี้ครับ
เดี๋ยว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 
นะครับ จุดแรกครับ จุดตรงนี้ครับ
เอาเวเนอะ
จุดแรกครับจุดตรงนี้ครับ
เอาละ ทันไหม
เอาจุดนี้ก่อนก็ได้
อ่าครับ มาเลยครับ วงให้กันเลยแล้วกันนะ อย่าไปเสียเวลาฟังผมอธิบายเลย เรามาดูผมวงเลยแล้วกันนะครับ คือรูปปั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ย มันมีทั้งหมด ห้าลูกต่อต่อชั้นนะ ไม่เกินจากนี้นะครับ แต่ถามว่า มันจะเกิดตรงไหนบ้างล่ะ นี่ครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ หนึ่งครับ อันนี้แบบ เขาเรียกว่าบอกข้อสอบเลยอะ ตรงนี้มีสองลูก โอกาสเกิดนะ ตรงนี้ไม่น่ามี เดี๋ยวผมลืมแล้ว ผมอันนี้คือเท่าที่ผมจำได้นะ เท่าที่แบบ เซลล์ซีรีบัมผมมันยังจำยังจำได้อยู่นะ อืม เนี่ยครับ จุดเกิดทั้งหมดนะแคปไปบอกเพื่อนๆลูกๆหลานๆเลยครับ ไอ้ ฟ้าฟ้านี้ไม่เกี่ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดจุดครับ อันนี้คือ แปดจุด อ่ารูปปั้นนะ แปดจุดรูปปั้นครับ อืม อีลิทนะมาครับ แถมนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงจุดนี้นะ แล้วก็ ผมจะไม่ได้ตั้งหัวคลิปนะก็ถือว่าเป็น Exclusive สำหรับเพื่อนที่ดูมาตลอดนะครับจนถึงตอนนี้ อีลิทครับ เกิดตรงไหนบ้างครับ อันนี้เซลล์ซีรีบัมเลยนะเท่าที่จำได้นะครับทุกชั้นเกิดที่เดียวกันนะ หนึ่งจุดครับสองจุดครับ เอ่อ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ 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 แล้วก็ตรงนี้ครับ ข้างบนนี่มีตรงนี้ครับตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ สีแดงๆนี่ทั้งหมดนะครับ คือที่ บอสอีลิทจะเกิดซึ่งมันจะสุ่มเกิด ผมไม่แน่ใจว่ามันสุ่มเกิดทีละห้าตัวหรือกี่ตัวนะครับก็วิ่งไล่ๆกันนะ จุดประมาณนี้นะครับแรนดอม นะครับไม่เกินจากนี้เลย มันอาจจะไปจากตำแหน่งหนึ่งไปตำแหน่งสองไปตำแหน่งสามไปตำแหน่งห้าหรือเปล่าเนาะ ก็แรนดอมตามนี้นะครับ แคปไปให้ลูกให้หลานได้เลยครับ เนาะอันนี้คือเท่าที่จำได้นะ ประมาณนี้ครับผมก็ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะแล้วก็ปีนี้คิดว่าจะได้กลับมาจอยกันอีกเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาติดตามก็ ถ้าอยากเล่นกับผมก็ติดตาม กดติดตามไว้นะครับถ้ามีอัปเดตก็จะมาอัปเดตแล้วก็ มาเล่นกันนะครับปีนี้ เจอกันแน่นอนจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับจปน โอเคนะครับ ให้เหมาะกับหัวกิ้ว นะครับเพื่อจะดูแลเพื่อนๆเองนะครับปีนี้ ก็เท่านี้สวัสดี ฝันดีฝีดัน นะครับเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป นะครับผม